ให้เบิ่งไกลๆ นะคะท่านผู้ชมเนาะ ควายกินหญ้า ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปหาไอ้เจ้านำโชค บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสองมื้อแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ไปติดตามเบิ่งว่าไอ้นำโชค มันเป็นยังไง คิดถึงมันอยู่ บ่ได้ถ่ายมันสองมื้อ มื้อนี้คิดฮอดนำโชคนะคะท่านผู้ชม ก็เลยไปถ่ายเจ้านำโชคดีกว่า ปาด ไปมาป่าหยอกป่าหญ้าแท้ โอ้ เดิ่นกว้างอยู่อันนี้ เพิ่นเอามาปล่อยนี่ก็คักอยู่เนาะ มันแปนอยู่เด้ท่านผู้ชม ที่แรกเป็นหกๆ โอ้ คือคักเหรอ คักอยู่ คักอยู่ แม่มัน กินหญ้าดีเหมือนเดิมหรือเปล่า <coughs> อันนี้ก็กินหญ้าดีอยู่ท่านผู้ชม อยู่ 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 คือบ่ย่างมาหาละมื้อนี้ ฮะ กินหญ้าเป็นตาแซ่บค่ะ อันนี้เป็นที่ของ สท.แสงนะคะเนาะ เพิ่นถมดิน ที่เพิ่นกว้างๆ ค่ะท่านผู้ชม ที่กว้างขนาดเลยนะคะ กินหญ้าดีแท้วะ กินหญ้าดีมาก ยังไง เออ เอาคือลึงบาดนี้ เอา ลูกมันไปไสละบาดนี้ โอ้ นำโชค นำโชค ใส่น้อนำโชค ย่างมาหาเฮาได้ท่านผู้ชม แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บไหม แซ่บไหม กำลังอ้วน กำลังพีเนาะค่ะเนาะ โอ้ มันคือบ่กินไอ้หมาหญ้านี่แหม มายาลาบนี่แหม โอ้ มายาลาบ คือบ่กิน มันกินบ่ฮะ บ่คือแพะ แต่ก่อนเลี้ยงแพะนี่ โอ้ย กินว่าซั่นนะ แพะกินเก่งท่านผู้ชม พุ่น ลูกเพิ่น นำโชค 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 จักที่เขาเอิ้นชื่อนำโชคนี่จักเอิ้นแม่เอิ้นลูกบ่นี่ แม่อยากชื่อนำโชคบ่ ว่าแต่เอิ้นนำโชคผัดหันฟับโลด ให้เบิ่งไกลๆ นะคะท่านผู้ชมเนาะ ควายกินหญ้า โอ้ มันอ้วนดีเลยนะ เห็นบ่ท่านผู้ชม มันอ้วนมันพีดีเด้ ถ้ามีเงินนี่อยากซื้อไว้เนาะ ถ้ามีเงินนี่อยากซื้อไว้จักห้าโต หาโตงามๆ มาเลี้ยง ถามว่าท้องจักเดือน ผู้เจ้าของเองก็บ่ฮู้ว่าจักเดือนดอก เขาเจ้าบอกว่าเกี่ยวข้าวนี่ออกลูกแน่นอนว่าซั่น จักสิออกหรือบ่ออกนะคะ อันนี้ก็บ่รู้คือกันนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อันนั้นเนาะ เฮาบ่รู้ไง ตามวิถีชีวิตบ้านเฮา ควายกินหญ้า โอ้ เดิ่นบักกว้าง เลี้ยงอยู่นี่ก็สำบาย เดิ่นบักกว้างค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นไอ้ <laughs> บ้านเจ๊ตังห่างๆ บ้านเจ๊ตังห่างๆ ท่านผู้ชม หลังคานี่พังไปหมดแล้ว ถ้าลมมาย่านไปเบิดอยู่นี่ เอา ทำไมตาแดงอ่ะลูก กินเป็นตาแซ่บเลย บ่ได้เห็นกันหลายมื้อ บ่ย่างมาหาแล้วมันย้าน อ้วนอีหลีเด้ อ้วนเพราะว่ามันมีลูกนะ มันเลยตุ้ย นำโชค นำโชค เอาคือปล่อยเสือกบาดนี่ นำโชค นำโชค โชค มานี่ นำโชค เอาคือปล่อยเสือกเนาะบาดนี้ มันสิบ่หลุดไปถนนหนทางบ่ โชค เสือกเธอไปใส่ ฮะ ฮะ เสือกเธอไปไหน เชือกเธอไปไหน โอ
ผู้ใด้เข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะเด้อค่ะท่านผู้ชม
ยท่านผู้ชม กินหลายจนเสือกหลุด หาเสือกก็บ่เห็น
สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมมา
มันบ่เป็นน้ำสิไปทำลายข้าวของเขาเจ้าบ่นี่ฮะ
เบิ่งควายยามมื้อเช้านะคะ ก็ พอดีแอดมินก็แปะตัวเลขไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดตัวเลขโชคลาภนะคะ
อ่ะปล่อยให้สองแม่ลูกกินหญ้าไปก่อนท่านผู้ชม
จากเซียนบุรีรัมย์ยิ่งนะคะ
หาเฮ็ดเวียกเฮือนซ่านก่อน
ผู้ใดอยากได้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องของเฮาก็เป็นเพียงสื่อนำเสนอเท่านั้นนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะสำหรับผู้ใดชื่นชอบในคลิปวิดีโอก็ขอกำลังใจนำเด้อท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนำเด้อค่ะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
มันอ้วนดีเลยนะเห็นบ่ ท่านผู้ชม มันอ้วนมันพี่ดีเด้